จะพาพี่น้อง พบกับศิลปินฝ่ายชายในทีมงาน พบกับคุณอรุณโรจน์ลูกท่าเรือ หลานชายของคุณตาเจริญน้อยลูกท่าเรือ กราบภาวะรับใช้กับทุกท่านด้านหน้าเวทีณพื้นแผ่นดินของหลานช้าง และติดตามไปด้วย คุณวรรณิษาดวงประเสริฐนะครับ อดีตนางเอกริเกร้อยล้าน พร้อมด้วยนางเอกน้องฝ้าย ดุษฎี พระเอกหน้าจิ้มลิ้มน้องปักกิมอเนกราบเดครับ และก็ฝ่ายหญิงอีกท่านหนึ่งคือน้องแนน
คิดจนที่ทั่ว ทบทวนทุกที่ ว่าเรื่องครั้งนี้ ดีนัก เราคง ไม่เสียง ยศศักดิ์ สวามิภาพยกย่อง จะมอบสร้อยทองลูกสาว ให้กับจอมเจ้า พันวษา ผู้ครองแผ่นดิน อยุธยา ในใจ ของข้า เรียกร้อง
นั่งมองคน คนเป็นแม่ ที่เคยดูแล ลูกรัก เมื่อลูกจะไป ไกลจากแม่ทุกข์มากมัวมอง ถูกตัดสิทธิ์คิดอ่านตกอยู่ในขั้น บังคับ เป็นลูกก็ต้อง ยอมรับ ไม่กล้าขยับพยองเมื่อพ่อแม่เห็น ควรท่านคิดทบทวนว่าถูก แม่สิ้นใส สดหมดสุข ถึงแม้ จะทุกข์สนองเหมือนไฟ นรกในอกเรา ใครจะทุกข์เท่า สร้อยทอง
ทหารของเมืองล้านช้าง พวกเราร่วมสร้างต่อสู้ ไม่ให้ใครมาข่มขู่ มิให้ศัตรู พยอง ฝีมือก็นำล้ำหน้า ไม่มีใครกล้า ต่อรอง
ถวายบังคมนะเจ้า
พระมเหสีด้วยพี่ค่ะ ด้วยยามนี้ พระพักเศร้าหมอง ไม่ได้ยิ้มแย้มแจ่มใสเหมือนเช่นเคย ในพระทัยเจ้า คิดสิ่งใดอยู่หรือน้อง
เจ้าพี่เจ้า ข้าเจ้าเป็นห่วงลูกเหลือเกินนะเจ้า ที่จะต้องพลัดพรากจากกัน
อ่ารางวัลใครหน้าเวทีปะ
ไปอยู่ที่เมืองกรุงศรีอยุธยา
ขอบคุณนะครับ
คนทางนู้นน่ะ ไม่รู้ว่า จะรักลูกเรา จะมีความสุขเหมือนกับอยู่กับพ่อกับแม่หรือเปล่านะเจ้าข้าจะเป็นห่วงลูกเหลือเกินนะเจ้า
เจ้าพ่อเจ้าแม่เจ้า อย่าทรงกุ้มพระทัยไปเลยนะเจ้า เจ้าพ่อเจ้าแม่เห็นว่าจะใด ลูกก็เห็นดีเห็นงามตามเจ้าพ่อเจ้าแม่เพราะว่าเจ้าพ่อเจ้าแม่น่ะ ย่อมเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับข้าเจ้าแล้วนะเจ้า
ที่เสด็จพ่อทรงคิดเอาไว้ องค์สมเด็จพระพันวษาแห่งกรุงศรีอยุธยา เป็นกษัตริย์ที่ปกครอง ด้วยทศพิธราชธรรม พ่อจึงหมายมั่นปั้นมือจะมอบเจ้า ให้แด่พระองค์ท่าน คิดเหลือเกิน หากแม้ได้อยู่รับใช้ คงได้รับความสุขความอบอุ่น ไม่ต่างกับพ่อและก็แม่หรอกนะสร้อยทอง
ข้าเจ้า
ฉะนั้นแล้วเมื่อเจ้าพร้อม วันนี้ทหารจัดตั้งเป็นกองเกียรติยศข้าจะพาลูกข้าสร้อยทองทูลถวายแด่พระองค์ท่านในวันนี้เลย ครับ ไปด้วยกันนะแม่
ข้าเจ้าพร้อมแล้วนะเจ้า
เสด็จพี่เจ้า
ไม่ต้องเครียดรับรองว่า ต้องปลอดภัยแน่น้อง คิดเสร็จมือเสด็จพัน เออเออเออทันเวลา สู่กรุงศรีอยุธยาเออเออเออราชธานี
แม่จะพา ลูกรัก เออ สู่กรุงศรี ไปรับตำแหน่งเป็นราณี ที่ตั้งใจ
เจ้าสร้อยทองยังมองสิง เอ่ยดีหรือร้ายจะมี คู่อยู่เคียงกาย เอ่ยวันใจจริง